คือคู่นี้นะผมมองไปก่อนยังไง ทุกคนก็คิดว่าพี่เนทได้เปรียบ ผมก็มองว่าพี่เนทได้เปรียบเพราะว่าพี่เนทเคยต่อยมาแล้ว2 ครั้ง ในความแบบว่าสายนักเลงอ่ะพี่แท็กเขาเดินมาก่อนพี่เนทนะพี่บอยนะ อาจจะหมัดไม่หนักเท่าพี่ยง ผมบอกคู่นี้มัน สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับ ผมจะมาดูคลิปหรือมาดูเขาประกาศตัว IDOL FIGHT ซีซั่น3 จะมีผมไหม แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ อาจจะมีพิเศษหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ ที่อาจจะยังไม่เห็นรูปผมนะ แต่ผมขอดูคู่มวยก่อนเพราะว่าผมยังดูคู่มวยยังไม่หมดเท่าไหร่ผมก็เพิ่งมาเปิดดู อาจจะพร้อมทุกคนเลยมานี่ครับมาดูนะ เปิดตัวเลย นี่ครับ IDOL Fight ซีซั่น 3
ประกาศคู่ชก IDOL FIGHT ซีซั่น3 สนับสนุนโดย
โทโทเชื่องมือข้างคุณภาพ
โทโต้ แมนนี่ และราชาบ็อกซิ่ง
เอามาครับ
รวมคู่มวยคนดังมากกว่า100 ล้านผู้ติดตาม
100ตามเลยนะ100 ล้านผู้ติดตามเลย
งานอีเวนต์ ของคนออนไลน์
ซีซั่น 3นี่ผมบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆมา
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อลังการแสงสีเสียงระดับโลก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหน้าแปลกๆอยู่นะ
แชมป์ซีซั่น
เฮ้ย
2 วัดแชมป์ซีซั่น
พี่บอยพี่ยง
1นักล่าหมื่นแขวปะทะบอยรีวิวของ
คือคู่นี้เคยเป็นลูกศิษย์ผมทั้งคู่พี่บอยกับพี่ยง ตัวสูสีความสูงสูสีน้ำหนักสูสีผมบอกคู่นี้มันพี่บอยนะอาจจะหมัดไม่หนักเท่าพี่ยงแต่ความเร็วพี่บอยอาจจะกินนะคู่นี้ผมว่าเชียร์ทั้งคู่ก็อยากขึ้นไปต่อยกันให้มันที่สุดนะผมก็เป็นกลางคู่นี้ก็น่าจะต้องเป็นกลางเพราะว่าผมสนิทกันทั้งคู่เลยนะป่ะอย่าไปดูคู่2ครับอาจจะไม่ใช่คู่2นะอาจจะเป็นแบบว่าเขาดึงมาโปรโมทคู่แรกๆก่อนไงป่ะไปพบคู่ต่อไปครับ
ศึกภาคใต้ ยาสีช่อง Yes I Go ปะทะนิวช่อง Fit and Travel
คือคู่นี้นะยาซีนเนี่ยผมรู้จักผมเคยไปถ่ายคลิปกับเขาร่างกายดีมากเขาทำช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปต่างประเทศไปอะไรแล้วคนนี้ชื่อนิวผมไม่รู้จักนะเขาทำช่องเกี่ยวอะไรผมขอโทษด้วยนะผมจะไปติดตามช่องคุณให้มากกว่านี้นะแต่คู่นี้นะผมมองนะเคยเจอตัวจริงแล้วยาซีนผมมองว่ายาซีนอาจจะรูปร่างดีอาจจะเนื้อหนังดีนะคู่นี้ผมมองว่ายาซีนอาจจะเป็นต่อนะป่ะอย่าไปดูคู่ต่อไปครับ
วิทย์
เฮ้ย
ชนวิทย์วิทย์ Mister Fight Channel ปะทะวิทย์สิทธิ์โค้ชนาย
เฮ้ย ไอ้ยังไง คู่นี้มีลูกศิษย์ผมต่อยด้วยคือพี่วิทย์ที่แกเคยมาออกคลิปกับผมบ่อยๆพี่วิทย์คือโคตรแข็งแรงแล้วก็ต่อยกับอีกวิทย์หนึ่งคือ Mister Fight Channel นะอันนั้นเขาเคยต่อยมวยมาแบบว่า 30-40 ครั้งแล้วไม่ได้ต่อยเวทีจริงต่อยตามแบบว่าเขาเรียกว่าข้างถนนต่อยแบบว่ายกเดียวนะผมมองว่าความเป็นมวยวิทย์ Mister Fight อาจจะเป็นต่อพี่วิทย์มากเลยวันนี้ก็ไม่รู้จะวิทย์ไหนวิทย์ใดแหละแต่พี่วิทย์ลูกศิษย์ผมมองว่าแกได้ความแข็งแกร่งได้ความบ้า ผมมองว่า 1-2 อาจจะเป็นทางด้านมิสเตอร์ไฟนะมิสเตอร์ไฟ Channel นะแต่ผมบอกว่า 3-4 คุณโดนลูกศิษย์ผมเล่นแน่ผมจะอัดให้แน่นดูกล้ามเขาโคตรใหญ่นั้นแล้วเขาต่อยแรงด้วยเขาเคยลงนวมกับพี่ยงด้วยนะต่อยที่โครงพี่ยงต่อเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะระวังโดนดีๆนะตั้งใจซ้อมมันทั้งคู่นะผมบอกว่าคู่นี้น่าจะมีมันนะป่ะ คู่ต่อไปครับ
แฝดเจอแฝด
เฮ้ย
ปั้นช่องเดอะแฝดปะทะบาสช่องแฝดสยองชาแนล
แฝดเจอแฝดครับคนหนึ่งชื่อบาสคนหนึ่งปั้นคือคนชื่อบาสอะแฝดเขาเพิ่งต่อยไป IDOL Fight ซีซั่น2ไปต่อยดีมากชนะน็อกด้วยแล้วเขาเคยมาลงนวมกับผมตรงเนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะบาสทักษะดีมากซ้อมดีมากผมมองว่าคู่นี้น่าจะมันนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งว่าจะซ้อมมาเยอะแค่ไหนถ้าเกิดซ้อมมาเยอะมันแน่นอนครับไปดูคู่ต่อไปผมก็บอกมันทุกคู่แหละไม่รู้ว่าจะมันจริงหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละต้องมันทุกคู่
มวยหญิง
เฮ้ย
หนึ่งเดียวลูกหมีวันนบีหมีปะทะดาวช่องเวสสตูดิโอ
คือคู่นี้นะหมีนะลูกหมีนะเคยซ้อมมวยกับพี่เนทเคยซ้อมมวยแล้วตอนนี้เขายังซ้อมอยู่มาเจอกับดาวเป็นแฟนของวัดสตูดิโอนะวัดก็เคยต่อยไปแล้วซีซั่นแรกเสมอบอกไว้ก่อนนะคู่นี้นะลูกหมีอาจจะได้ความได้เปรียบเขาเคยซ้อมมวยมาแล้วแต่ผมบอกนะมวยครั้งแรกถ้าเกิดใครซ้อมมาไม่ถึงแล้วจิตใจไม่ถึงนะมันวัดกันที่จิตใจด้วยแล้ววัดกันที่การซ้อมด้วยคู่นี้เป็นมวยหญิงของซีซั่น3ของทุกซีซั่นเลยมีมวยหญิงคู่แรกนะผมมองว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ปลุกกระแสมวยหญิงอีกคู่หนึ่งเลยนะก็น่าจะมันอีกคู่หนึ่งเลยครับไปเดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับมา
สายกินฟัดสายเกรียน
เฮ้ย
โป้งเดอะแฝดปะทะเฟิร์สหัวกรวย
แฝดเขาต่อยอีกคนหนึ่งครับแฝดปั้นโป้งนะเขาเรียกปั้นโป้งนะที่กินเยอะๆนะผมมองข้อดีของเขานะที่เขาต่อยทั้งคู่นะเขาจะมีคู่ลงนวมเขาจะมีคู่ซ้อมมวยเขาจะมีคู่ไปวิ่งเงี้ยคือมันทำให้เราไม่น่าเบื่อผมมองว่าได้เปรียบคู่ต่อสู้นะเพราะว่าเขามีการช่วยเหลือกันได้เขามีการลงนวมกันได้เงี้ยแล้วคู่ชกเขาคือเฟิร์สหัวกลวยครับเขาทำช่องเกี่ยวกับตัดผมใช่ไหมก็ผมไม่ได้เห็นหุ่นอะแต่ผมมองว่าอนาคตการซ้อมการอะไรผมมองว่าแฝดอาจจะได้เปรียบคู่นี้แฝดปั้นโป้งเนี่ยอาจจะได้เปรียบไหมคู่นี้นะแฝดเขามีคู่ซ้อมไหมแต่ก็ไม่รู้หรอกอยู่ที่ตัวเราครับเราซ้อมดีเราก็มีสิทธิ์ชนะคู่ต่อสู้ได้ครับ
เพื่อนรักหักเหลี่ยม
เฮ้ย
เบนซ์อาปาเช่ปะทะโจ๊กไอศครีม
คู่นี้ครับเบนซ์อาปาเช่ปะทะกับโจ๊กไอศครีมสายตลกสายเกรียนกันทั้งคู่เลยนะคู่นี้ผมบอกว่าผมติดตามทั้งคู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าการซ้อมมวยเขาเป็นยังไงก็ขึ้นไปก็อยากให้ทำให้เต็มที่ตั้งใจชกกันให้เต็มที่ครับก็น่าจะสนุกอีกคู่หนึ่งครับคือคู่นี้น่าจะเป็นคู่เหมือนว่าโหดมันฮานะผมว่าน่าจะต่อยกันมันแน่นอนครับคู่นี้
ศึกแพลตฟอร์ม กอล์ฟไอช่อง DOM ปะทะดาว TikTok นายเบนซ์
คือผมไม่รู้จักทั้งคู่เลยผมขอโทษนะแต่ผมก็จะพยายามติดตามนะหรือว่าใครอยากให้ผมมา มาออกคลิปมาถ่ายคลิปซ้อมมวยผมก็มาได้นะคนนี้นะเขาบอกว่าอยู่ในดำดอทดมนะชื่อก๊อฟไอนะผมก็คุ้นๆนะแต่ผมจำไม่ได้คู่ชกเขาคือดาว TikTok นะชื่อนายเบนนะผมก็ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะก็น่าจะสนุกนะแต่หน้าตาเขาเอาอยู่นะหน้าตาเขาถูกอยู่นะไปเดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับ
ศิลปินท้าฟาดเกมเมอร์ 3 T-Rex ช่อง T-Rex 2 ปะทะ Panda X2
แพนด้า X2 อ่ะเป็นเด็กสังกัดอยู่ได้นะที่มาต่อยนะคือขอบตาดำๆน่ะคือแพนด้านะแล้วชกกับนักร้องขวัญใจลูกทุ่งแบบผมนะอยากมีคนเคียงคู่ควงแข้งไปกินชาบูนี่คนนี้ครับทีเล็กผมมองว่าคู่นี้นะคือฝั่งแพนด้าเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ผมมองว่าการซ้อมความแข็งแรงผมอาจจะเขาอาจจะมีนะแต่ทีเล็กนี่ผมบอกว่ารูปร่างหุ่นดีในแบบเลยผมมองไปทางที่ทีเล็กอาจจะได้เปรียบนะคู่นี้นะแต่ผมก็ไม่ประมาทเด็กน้อยนะเด็กน้อยน่าจะมีความตั้งใจชกเขาเรียกว่าหายชัยชนะไปอย่าดูคู่ต่อไปครับ
เกมเจอกวน กอล์ฟปี้ชาแนลปะทะมอสช่องแก๊สมิโอชาแนล
คือคู่นี้นะผมเคยเห็นเขาผ่านใน TikTok คนหนึ่งคือก๊อปปี้น่ะเขามีคลิปใน TikTok เยอะมากคือแบบว่าดังมากแล้วก็อีกคนหนึ่งคือมอสนะมอสเขาชอบทำคลิปแกล้งแฟนใครที่ไม่เคยดูก็สามารถดูได้นะคือผมเคยติดตามทั้งคู่นะก็ชอบมากบ้างอย่าไปดูคู่ต่อไปครับ
ศึกเพจบอล ไทยช่องขอบสนามปะทะโจช่องเต็มข้อ
ผมบอกไว้ก่อนนะคู่นี้นะ ทำเกี่ยวกับช่องกีฬาทั้งคู่คือสังกัดแรกมาจากขอบสนามสังกัดที่2มาจากเต็มข้อใครที่เป็นแฟนคอกีฬาจะรู้เกี่ยวกับ2ช่องนี้มากเพราะว่าเขาทำคลิปแข่งกันแล้วก็ส่งเด็กในสังกัดมาต่อยกันคู่นี้นะผมมองให้ดีนะอาจจะมีการแบบวางเดิมพันสักนิดสักหน่อยนะถึงจะมันมากเลยนะไทยขอบสนามนะผมมองดูหน้าตาเอาอยู่นะดูอยู่นะแต่ผมยังไม่เห็นตัวจริงอ่ะถ้าเกิดผมเห็นตัวจริงผมจะวิเคราะห์ได้ลึกกว่านี้นะแต่ตอนนี้ไม่เห็นตัวจริงก็ให้ดูแบบว่าคร่าวๆไปก่อนแล้วก็ส่วนพี่โจ้เต็มข้อนี้นะผมก็นั่นแหละก็หน้าตาก็เอากันทั้งคู่เลยแต่ก็อยากเห็นตัวจริงมากกว่าในวันงานผมจะวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็เหลือเวลายาวประมาณ3 เดือน 3-4 เดือนแล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจซ้อมนะไปอย่าดูคู่ต่อไปครับ
ศิลปินท้าดวลสื่อกีฬา
คู่นี้ครับ
นุกธนดลปะทะต่อนารนองช่องเมนสตาร์
คู่นี้ครับเป็นนักร้องขวัญใจ คู่จิ้นแต่ตอนนี้เขาไม่มีคู่จิ้นแล้วแต่ไม่เป็นไรนะระดับประเทศเลยคือนุกธนดลนะผมเคยเห็นเขาเตะบอลเตะอะไรรูปร่างหน้าตาหุ่นดีมากคือแบบว่าคู่นี้เขาอาจจะแข็งแรงนะนุกอาจจะแข็งแรงมากแต่คู่ชกของนุกธนดลคือต่อนาละนองไงผมพูดถูกนะโอเคคือเขาเคยทำเกี่ยวกับสื่อกีฬาแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะออกกำลังกายผมว่าเป็นสื่อเกี่ยวกับกีฬาผมว่าน่าจะออกกำลังกายนะคู่นี้แต่คู่นี้ผมมองก็มองไปทางนุกนะนุกคือมีการร้องเพลงมีการเตะบอลมีการอะไรก็น่าจะรูปร่างดีกว่าแต่มันยังมีระยะเวลาในการซ้อมก็อยากให้ทุกคนไปซ้อมทำให้เต็มที่เพราะว่าซีซั่น3นี้ยิ่งใหญ่แน่นอนครับไปดูคู่ต่อไปดีกว่า
เมนสตาร์คู่เดือดแห่งปี
เฮ้ย นี่ครับบอสเราครับบอสเรา
ท้าชน แบด
เดือดแน่
สายโหด
เฮ้ย เอาไงมา
เนทไมเมดเนท ปะทะแท็กพระรันยูจากช่อง
คือคู่นี้นะผมมองไปก่อนยังไงทุกคนก็คิดว่าพี่เนทได้เปรียบผมก็มองว่าพี่เนทได้เปรียบเพราะว่าพี่เนทเคยต่อยมาแล้ว2 ครั้งแต่ ในความแบบว่าสายนักเลงอ่ะพี่แท็กเขาเดินมาก่อนพี่เนทนะความเก๋าความเป็นนักเลงอ่ะผมไม่รู้ว่าพี่แท็กเคยต่อยมวยหรือไม่เคยต่อยมวยแต่ใครมองเห็นหน้าแกก็โหดแล้วไปเจอหน้าแกไม่กล้าสบตาแกอ่ะผมเขาบอกว่าเคยซ้อมเกี่ยวกับมวยไทยมาก่อนแต่ตอนเนี้ยพี่เนทได้เปรียบแต่ในระยะเวลาอีก 3-4 เดือนเนี่ยพี่แท็กสามารถตีตื้นกับพี่เนทได้นะในการซ้อมถ้าเกิดเขาตั้งใจซ้อมอ่ะผมมองว่าคู่นี้นะมันแน่ๆคู่นี้เราก็ต้องเชียร์บอสได้อยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละก็ทุกคนที่เข้ามาต่อยในซีซั่น3นี้ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนตั้งใจซ้อมตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่แล้วลงไปคลิปนี้ก็น่าจะมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมโค้ชนายไม่ได้ลง เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงคือเพราะว่าตอนนี้ผมยังติดต่อยมวยรอบอยู่ในเวทีมวยราชดำเนินเวอร์ซีรีส์อยู่นะครับก็ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เข้าไปในรอบต่อไปหรือว่าผมจะได้เข้าชิงหรือเปล่าบอกไว้ก่อนถ้าเกิดมีโอกาสผมก็ยังอยากจะต่อยใน IDOL Fight ซีซั่น3นะเพราะมันเป็น IDOL Fight ครั้งนี้เป็นศึกที่ยิ่งใหญ่มากๆมีพี่เนทมีพี่บอยมีพี่วิทย์ที่รู้จักกันต่อยกันก็นั่นแหละผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครติดตามใน IDOL Fight ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามช่องทุกช่องที่ต่อยกันนี้ก็ไปเป็นกำลังใจให้เขาได้ซ้อมมวยกันเต็มที่ครับก็คลิปนี้ผมก็มาวิเคราะห์อะไรไม่ได้เยอะหรอกก็มาวิเคราะห์ตามสายตาผมนะก็ถ้าใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย